ครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแยงฝาฟีโน่นะครับผม
ฝาที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือฝาเดิมนะครับ เพิ่มวาล์ว ID 1 มิลไอเสีย 1 มิลนะครับผม แล้วก็ผมได้ทำการแยงฝาให้น้องเดียไปด้วยนะครับผม ก็วันนี้เจ้าของรถก็มาดูรถเองเลยนะครับ
เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายนะครับเราวัดซีซีเบ้าฝาไปแล้ว ก็น้องเขามาดูก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับก็เราก็ต้องรีบประกอบไว้ประกอบเครื่องให้น้องเขาดู ก็ตอนนี้ก็เหลือตั้งวาล์วนะครับแล้วก็ ยกเครื่องขึ้นล้างคาบู
ก็สำหรับการทำงานคนเดียวมันก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องยก
ก็เดี๋ยวเราจะมาวัดกำลังอัดรถก่อนนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่คันนี้ พอวัดกำลัง เมื่อกี้ได้150นะครับผม ก็ พอๆกับรถเดิมเลย
นะโม ตัสสะ
สวัสดีครับพบกับผมคีไปทั่วนะครับหลังจากเมื่อคืนเรา ประกอบและเซตเครื่องเสร็จนะครับเราจะมาติดตั้งที่บังคาบูกันนะครับผมกันฝุ่นกันอะไรด้วยเพราะน้องเขาใช้เป็น กองเปลือยนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่ม และเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม ก็สำหรับ กองอากาศมันยาวไปนะครับตัดช่วงนี้นะครับแล้วก็ คว้านรูในให้มันเข้ากับปากคาบูได้ นี่ก็คือ ทรงที่เราได้นะครับเพราะว่า กองมันติดกับแผ่นปิดนี่ก็เลยต้องเบี่ยงออกทางนี้นิดนึง ส่วนพวกกองอะไรนี้เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับกอง ครับผมหลังจากที่เราไปซื้อกองเบนซินแล้วก็แบตมานะครับเราก็จะเริ่มประกอบแล้วลองสตาร์ทดูแล้วก็ จะมาไล่น้ำมันนะครับคันนี้ใช้เป็น E20 นะครับผม เดี๋ยวก็ขอ ทำก่อน ล้อหลังไม่ลอยอีก <laughs> ก็ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ ดูนะครับว่าต้องไล่น้ำมันใหม่ไหม เหมือนจะต้องไล่ <laughs> เจ้าของไล่เม็ดหนักจัด
เจ้าของไร่เม็ดหนักจัด
ทำไมมันโล่งๆ พอก ครับเดี๋ยวแก้งานก่อนมีมาแก้2 คัน
ฝากกดซับด้วยนะครับ